สวัสดีค่ะ อันนี้ test การ์ดจอ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ Galax นะคะ หกจิกนะคะ ตัวนี้นะคะ backplate ไม่งอนะคะ อันนี้มี backplate อยู่ข้างหลังนะคะ โอเค มาดูที่โปรแกรมประมวลผลนะคะ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หกจิกนะคะ จี พี ยู Z เห็นนะคะ แล้วก็ความร้อนรอบแรกเรา test ไปได้ หกสิบสี่ องศานะคะ เดี๋ยว test FurMark รอบสองและรอบสามนะคะ ที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ นะคะ ตัวนี้การ์ดจอเป็นของคุณทศพลนะคะ lazada นะคะ แทน หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สามจิกกิกะไบต์นะคะ ผ่านนะคะ test FurMark เสร็จเรียบร้อยรอบสองนะคะ ตัวนี้ความร้อนก็ยังอยู่ที่ หกสิบสี่ จิกนะคะ ผ่านนะคะ